Sorry ass D J.
สวัสดีครับหนุ่มอุบลคนบ้านทุ่งครับผม หลังจากไปยิงนกมาคลิปที่แล้วครับ ก็เลยมาเบิ่งสระ ที่เคยยิงปลาในคลิปก่อนๆนั่นแหละครับ เลยว่าจะลองขึ้นเบิ่งครับ ขึ้นต้นเก้านี่แหละครับ มีเวลาชั่วโมงกว่าก่อนสิเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าๆแล้ว จะลองขึ้นเบิ่งครับบ่ฮู้ว่าจะเห็นบ่เนาะครับเนาะ แก้แค้น ครั้งที่สองครับแก้แค้นครั้งแรกบ่สำเร็จ มาลองเบิ่งครั้งนี้ครับว่าสิสำเร็จบ่ ขออนุญาตขึ้นต้นไม้ก่อนครับผม ครับผมตอนนี้ขึ้นมาเรียบร้อยครับ เมื่อยครับเมื่อย มาลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าสิเห็นปลาขึ้นบ่ เอาเสียวกล่องใส่สโคปให้เบิ่งกันนะครับเนาะ เราลุ้นกันเบิ่งครับผม มันเป็นตะมีปลาออกมาเลยครับจังซี่ แต่ก็บ่เห็นปลาจักตัว เป็นตะจอบมาขึ้นจังซี่เนี่ย ครับผม นั่งมาถึงแล้วครับผม เกือบชั่วโมงแล้วครับ ได้ยิงปลาตัวเดียวครับ ตัวที่ยิงเมื่อกี้ก็อยู่นี่ครับ อยู่หมองนี้แหล้วครับ พัด ถัดจากยิงปลาตัวนี้แล้วก็นั่งอีกเกือบ เกือบสี่สิบนาทีแล้วครับบ่เห็นปลาขึ้นเลย ก็เลยว่าจะลงเอาปลาแล้วครับ นี่ก็สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว นะครับขออนุญาตลงเอา ลงจากต้นไม้ไปลงเอาปลาก่อนครับผม ครับผมสำหรับปลาเมื่อกี้ลงไปเก็บมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับแผล เกือบล้มอยู่ก่อยครับ ทะลุออกเหงือกครับ ปลากำลังงามครับปลารุ่นนี้ ประมาณ เจ็ดแปดขีดอยู่ครับ เป็นกับข้าวกันน่าเป็น น่าจะหนึ่งแล้วครับหนึ่งเส้ผักหนึ่งเส้ผักเอา พอเหลียวแรงอยู่ครับเนี่ย ตรงงามอยู่ครับกำโบจอดเลยกำโมหุม บ้านผมเอื่นกำแตกครับแนวนี้ เลย นะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะพ่อเพียงซ้ำนี้แหล้วครับ จะกลับบ้านแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อกดกระดิ่งดังติ้งติ้งนำนะครับเด้อ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ